สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาดูนะครับ mage นะครับ5ตัวในการลง rank Diamond นะครับ ว่า เราจะชนะได้ไหมนะครับ เมื่อทีมเรามี mage ถึง 5 ตัวด้วยกันนะครับ ส่วนผมจะเล่นเป็นฟาร์มนะครับ แล้วก็จะมีอเลสเตอร์นะครับวีล่าแล้วก็ จะมีเดอะแฟตแล้วก็มีลอเรียวนะครับ mage 5ตัว 5 สายนะครับ เดี๋ยวจะดูกันว่าเราจะสู้ได้ไหมนะครับ ในการลง rank ครั้งนี้นะ ฝั่งนั้นก็จะมีเทลนะครับ แล้วก็จะมีอ้าว ฝั่งนั้นไม่มีฟาร์มนะครับ น่าแปลกมาก เราว่าเราน่าจะกินหมูนะฮะ งานนี้แต่ว่า mage 5ตัวนะฮะ เดี๋ยวไปดูกัน
Welcome to Arena of Valor. Get ready. Minions will be deployed in 5 seconds.
ไป
Prepare to engage. Retreat.
แต่ผมจะฟาร์มนะ
Retreat.
ฟาร์ม blue ก่อนเลยนะครับ
There are so many wonderful worlds out there.
ฟาร์ม blue ไปก่อน เอาบวกกันแล้ว บวกแล้วฮะบวกแล้ว เอา blue ก่อนเอา blue ก่อน
The dimensions help me expand my magic. It's magic.
ได้ blue มาแล้ว อารัมแตกอารัมต้องแตกอะ มาเลยมาเลย ช็อตไปเลย ช็อตไปช็อตไป อารัมไม่แตกเว้ยเหนียวจัด วางไปครับ โอ้ โอ้แตกโอ้ยแข็งก่อนอ้าวแตกอารัมแตก first blood ไปนะครับ กลับไปฟาร์มต่อ โป๊ะ
An ally has been defeated.
นี่เราต้องรีบฟาร์ม
Miracle.
mage เราน่าจะถ้าต้นเกมเรากดได้นะครับ เราก็น่าจะ ยาวๆเลย ผมจะออกเป็น ดาบนะครับ ดาบโลกีนะ ช็อตไป
An ally has been defeated.
2 นาทีแล้วเราต้องเวล4นะครับ <coughs> 2 นาทีนี้ถ้าเวล4ก็ถือว่าโอเค ไม่ฟรี เก็บปูนิกไว้นะครับ ครับตอนนี้สกอร์เราก็ตามอยู่นะครับ เจอ error และ error ช็อตไปทีนึงครับ ulti ไปวางรอไว้เลยโป๊ะ ได้อยู่ครับได้อยู่เตียวเซียนตามครับเตียวเซียนตามมาเอาวีล่ามา โป๊ะไม่รอด ยังรอดอยู่เว้ย ไม่เหลือครับแตกเป็นฟองสบู่ไป เตียวเซียนเขาเติมไม่ค่อยทันนะ <coughs> ค่อนข้างจะกลัวๆนะครับ ตอนนี้กลางบวกครับกลางไฟแล้ว ไฟจะแตกครับอ้าวโดนจับเรียบร้อย ตัวแข็งตัวแข็ง ต้องรอดเป๊ะไม่รอดนะครับ เอาเทลต่อเฮ้ยเพื่อนไปไหนอะโอ้ มันจับไม่แตกหนีได้ โป๊ะไป เผลอๆจะได้ครับได้ครับเผลอๆเรียบร้อย2ตัว โอ้โหเกือบตายนะ ไม่แตกนะครับเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มต่อนะครับ กลับไปฟาร์มต่อ
Enemy has
There are so many wonderful worlds out there. An ally has been defeated. No! An ally has been defeated.
Nothing but evil.
บนไฟกันแล้วนะครับ บนไฟกันนะครับเรียบร้อยอยู่ในป้อมนี้ก็เสร็จเลยครับ เสร็จแล้วป้อมนี้ก็เสร็จเลยครับต้องได้สักตัวครับต้องได้สักตัวเป็นไง
Enemy has
สลิมนะครับตอนนี้เรากดไป 4-0 แล้วนะ กดไปสบายรู้สึกชิวๆนะครับ D'Arcy ผมก็ค่อนข้างจะเล่นบ่อยอยู่ การวาง skill ก็ค่อนข้างจะต้องไวนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อเลย เอาละครับ มาหลายตัว อุ้ยโดนจับแน่มันจับกูแน่ ต้องไม่จับมันจับยังวะ จอ โอ้โดนจับมาโดนเลเตอร์กูจับ ไม่แตก เหนียวมันเหนียว เอาสี่ตัวสี่ตัวอยู่นี้ โอ้สลิมโดน เดี๋ยวเซียนมันบิงมา เรียบร้อย แตกไปนะครับเทลอีกคนนึง ช็อตไปดิ ช็อตไปดิ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated. Your tower has been destroyed.
มันน่าจะได้ป้อมนี้นะครับ
Your team has
โอ้ ตอนนี้เกมก็ตอนนี้สกอร์นำแล้วนะครับอ้าว error มาอีกโดนจับดิ เรียบร้อย ไม่น่ารอด ulti เอาเฮ้ย เอ้า นี่กดเกิดเลย โมโห
Keep an eye on our might golem.
กดเกิดมาแล้ว รีบไปแก้แค้น เออร์เลอร์
Fire keeps you warm.
ไม่ยอมกลับ ไม่ยอมกลับนะ
You have defeated an enemy.
แตก แก้แค้นเป็นไง บวกแล้วไม่ยอมกลับ
Magic is a miracle.
ตอนนี้ทีมเราก็ได้มังกรมาแล้วนะครับอ้าว น้องมากระโดดมาในป้อมนี้เรียบร้อยเลยจ้าเรียบร้อย ปึ๊บ สวยงามพระรามแปดนะครับ โป๊ไป แต่เราเสียป้อม
Your tower has been destroyed.
เราเสียป้อมไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ของผมก็จะออกเป็นชิ้นที่3แล้วนะ ชิ้นที่4แล้ว เป็นมงกุฎนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปฟาร์มกันต่อนะเราเสียป้อมไป
Fire keeps you warm, but also
อ้าวเด็กหลงครับเด็กหลง
my control over the dimensions.
เด็กหลง โอ้ไม่ทันนะครับ เดี๋ยวนี้มันโดน nerf ไปแล้วนะ skill ปกติใช้หนีได้นะครับ
Black magic holds
แต่นี่ถ้าไม่โดนศัตรูมันจะไม่สามารถกดเบิ้ลได้อีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับ ulti อ๋อเออเลอร์มันโดนมาเลยครับ ตอนนี้ผมไม่กลัวใครแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เรายืนได้แล้วแล้วก็ skill ค่อนข้างจะแรงพอสมควรเลยนะครับ
Your tower has been defeated.
เอามาอ้าวบวกนี่ครับโอ้โหยืนกันติดๆกันนี้ก็เรียบร้อย
Your team has destroyed a tower.
กดไป 8-1 นะครับตอนนี้เราน่าจะได้ Legendary แล้วช็อตไปดิ
Ally has been defeated.
ตอนนี้รู้สึกว่าเราน่าจะชนะชัวร์ๆนะครับเพราะว่าดูจากรูปเกมแล้วเราก็ได้เปรียบทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทั้งป้อมและของและเงินนะทุกอย่าง แต่ว่าเราอย่าเพิ่งไว้วางใจครับ
Destroyed a tower.
ต้องบอกก่อนเลยว่าเมจ5ตัวถือว่ามันมากนะถ้าเราแก๊งกันไม่บ่อยนี่ถือว่า เราอาจจะแพ้ได้ง่ายๆเลยนะครับ อารามผมก็ไม่กลัวครับตอนนี้ มาดีเอาอย่าจับเรียบร้อยครับไม่รอดนะตอนนี้โอ้โห มาเอาใหม่นะ ตอนนี้เรายังเหลือเกิดอีกครั้งหนึ่งนะเรายังไม่ใช้นะครับแต่ดูท่าแล้วป้อมเริ่มจะสูสีแล้วนะครับ เขาเป็นรองอยู่นิดหน่อย เราก็ยังฟาร์มอยู่ครับ11 นาทีเวล14ก็ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับ
The dimensions help me expand my magic.
เรายังดูเวลาจับเวลาอยู่นะครับว่า ของสุดท้ายผมจะออกเป็น สมุดนะหนังสือ
An ally has been defeated.
แต่เดี๋ยวผมดูก่อนเพื่อจะจบก่อนนะครับ อันนี้เน้นยิงป้อมแล้วไม่ได้เดี๋ยว late game เราอาจจะสู้เขาฝั่งนู้นไม่ได้นะ
There are so many wonderful worlds out there.
Destroyed a tower.
อารามจ๋าจะแตกนะจ้าโอ้โหโคตรแข็งโอ้โหโดนจับอย่างนี้ครับ มาดิเอามาดิ โดนจับก็ได้อยู่อ่ะ โอ้ มันตัวมันจะแตกหมดแล้ว เลือดเต็มหลอดเลยเอาดิจะยืนไหวเปล่า ดูพลังเมจ5ตัวครับ ดูพลังเมจ ดูเมจทั้งทีมเป็นไง วางดักไว้ อ้าวแตกเฉยเลยครับเทล โอ้โหโดนวางดักเอาไว้นะ ได้ต่อยาวๆอ่ะครับ ยาวๆอ่ะครับ โอ้โหเอาดิแรก ยืนผิดที่เมื่อกี้ ถือว่ากดไปทีเดียวนะครับได้เยอะอยู่นะ3ตัว4ตัว เงินนำนะครับทุกสิ่งทุกอย่างถ้าเงินนำนะอยู่เกมเราควบคุมได้ นะฮะ น่าจะชนะนะดูท่าแล้ว
Shut down.
Fire keeps you warm, but also burns you.
เอาอารัมก่อนเลยครับตอนนี้ช็อตนี้อารัมก่อนเลยโป๊ะ ไม่น่ารอดอ่ะ อารัมก็อารัม หลับแล้วครับ หลับไปแล้วอ้าวเออเลอร์โอ้โหอยู่กันเป็นหมู่คณะอย่างงี้ก็เรียบร้อยดิ เอ้ามันไม่กลับเหรอ ไม่ครับเราไม่ออกลูกแก้วจะออก หนังสือไปเลย เอาหนังสือเขียวอีกอย่างหนึ่งครับถือว่าสมบูรณ์แบบนะครับ เมจจังเลยนะเมจ5ตัวเราถือว่าโอ้โหเล่นง่ายมากนะ เมจ5ตัวทีมฝั่งนั้นงงงงจัดอ่ะ อ๋อหลบหอกไปไงอ้าวเรียบร้อยเลยครับกลับมาอ๋อไม่กลับมาวะมันบินนี่หว่า อันตีเหรอ อันตีไอ้หนูอันตีเหรอ แตก แตกโอ้โหโอ้โหไม่ถึง ลำอีกแล้วโดนจับแล้วเรียบร้อย โอ้โห อีรอเลี้ยว ตอนนี้เงินก็11,000นะครับยาของอย่างสุดท้ายนะครับเหลือ ชนะชัวร์เกมนี้ โอเคครับเราก็ได้หนังสือมาแล้วนะครับ ผมจะเอา dark แล้วนะ เอาหากดไอ้สองตัวนี้ก่อน โอ้โหวางไว้อย่างแม่น สลิมสลิมสลิม สลิมสลือ ไม่ทัน
There are so many wonderful worlds.
แล้วก็เอา dark เรียบร้อยนะครับแล้วเราก็ปล่อยล่างไปแล้วนะครับ
My
ตอนนี้เอ้าโดนจับ จั่วไปดิ โดนล็อกมากครับโดนล็อกคืน ตีตัวหวานหวานเกือบแตก หวานหวานเรียบร้อยแตกแตกลำแตกครับสลิมอยู่ในป่า สลิมเหรอโอ้โห เกือบหมดหลอดครับ เกินครึ่งหลอดนะครับโดนช็อตไปเมื่อกี้สลิมแทบหลับ ดันเลยไม่รอละ จวกไปดิ เอ้ามี flicker มาแตกไม่แตกโอ้โห ฟิวไหวต้องใส่น้ำนะครับ D'Arcy โหดจัด
Fire keeps you warm, but also burns you.
full power นะครับจบได้นะเนี่ยจบได้นะ เออร์เลอร์ครับ เออร์เลอร์ยังเมามันกับการต่อสู้ครับ เป๊ะบ้านมึงจะแตกหมดแล้ว ที่โอ้โห
Enemy has been defeated.
จะได้นึกว่าจะลาดคิว
Your team has destroyed a tower.
ต้องขายรองเท้าแล้วก็ออกเกาะเกิดแล้ว save ไว้ก่อนนะกันตายนะ
There are so many wonderful worlds out there.
โอ้ 15 ตัว ถือว่าไม่ขี้เหร่นะครับสำหรับ mage 5ตัวแล้ว kill ได้เยอะขนาดนี้
Over the dimensions.
แต่ฝั่งนั้นเขาไม่มีใครฟาร์มด้วยครับ เกิดความผิดพลาดจากฝั่งนั้นโดยตีป้อม
An enemy has been defeated.
ตีป้อม ไม่แตก ไม่แตก ช็อตป้อมครับช็อตป้อมอย่างเดียวช็อตป้อมรัวช็อตป้อมรัว เรียบร้อยครับ จบไปอีกหนึ่งเกมนะครับสำหรับ mage 5ตัวนะครับ
Victory!
นี่มันโชคช่วยด้วยนะ ถ้าฝั่งนู้นมี ตัวล้วงดีๆนะครับ เราอาจจะเล่นยากกว่านี้ แต่นี่เราเล่นค่อนข้างจะสบายนะ อันนี้เป็นแบบว่ารหัสแบบว่า กระจอกกระจอกของผมนะครับ เอามาเล่นขำๆ แรงมันสูงก็คงจะเล่นไม่ได้นะครับ mage 5ตัว แน่นอนอยู่แล้วครับ MVP นะครับ ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปนะครับ ไปพบกันคลิปหน้านะครับ แล้วผมจะเอาอะไรมาให้ดูอีกครับ ขอบคุณมากครับ